ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Loukkaen Beauty จ้า จ้าทำไมยาว เสียงเหลือหรือยังไง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้พบปะใคร ไม่ค่อยได้ใช้เสียงเท่าไหร่นะคะ <laughs> วันนี้นะคะมาพบกับทุกคนหน้าสดแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะกลับเข้าสู่ช่วงรีวิวซองซองจ้า เย้ ตบมือค่ะตบมือค่ะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วค่ะ <laughs> หลังจากที่เราเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปของการรีวิวซองซองไปแบบเป็นปี เป็นปีได้ใช่ไหมเป็นปีเลยแหละ เออนะคะอ่ะงงรีวิวซองซองคืออะไรใช่ไหม ก็คือการที่แกเนี่ยจะเอาเมคอัพนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะ ที่มันอยู่ในรูปแบบซองนะคะ มาใช้มารีวิวมาบอกว่ามันดีไม่ดีมันอะไรยังไงนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่เราจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ มันเกิดจากการที่เราเดินไปต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กในเซเว่นนะคะ แล้วก็สะดุดตาเห็นสิ่งนี้ค่ะทุกคนนี่เลยนะคะ เป็น Sis to Sis นะคะ Hya Matte Foundation นะคะทุกคนก็คือสะดุดตามากเพราะว่าปกติเราก็คือใช้ Sis to Sis ที่เป็นลิปสติกมาคาร่าอายแชโดว์อะไรต่างๆ ที่เป็นรูปแบบของเขาอยู่แล้วใช่ไหมพอเห็นว่าเอ้ยเขามีแบบรองพื้นแล้วที่สำคัญเขาบอกว่ามันเป็นรองพื้นนะคะที่มีไฮยาลูรอน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ OMG โอ้ก็เลยแบบเอายังไงต้องลองนะคะ แล้วก็มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยค่ะทุกคน แล้วตัวเนี้ยนะคะก็มีส่วนผสมหลากหลายเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน วิตามินซี วิตามิน อี นะคะว่ามันจะช่วยบำรุงให้ผิวนะคะ ฟูเด้งดูเรียบเนียนนะคะ เต่งตึงนะคะ แล้วก็ให้การปกปิดที่เนียนเรียบสนิทนั่นเองนะคะ ที่เห็นว่าฝาของน้องหายไปนะคะ ก็ขอพูดกันตรงๆตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ ว่าทางเราเนี่ยได้มีการทดลองใช้น้องไปแล้วนะคะหนึ่งอาทิตย์เต็มๆค่ะ ก็เลยวันนี้ก็จะพูดได้เลยว่าระหว่างการใช้มามันเป็นยังไง อาจจะไม่ได้มีภาพประกอบแต่ขอสัญญาด้วยสามนิ้วเลยนะคะ ว่าแบบใช้แล้วเป็นยังไงก็พูดอย่างนั้นจริงๆนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแล้วก็สีรองพื้นของเขานะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีความไหลออกมาจากตรงนี้เนาะก็คือเนื้อค่อนข้างที่จะเหลวแต่แบบไม่ได้เหลวเป็นน้ำนะคะ ทุกคนคือมันดูแล้วมันน่าจะเกลี่ยง่ายอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็สีไม่ได้ไป undertone ที่เหลืองมากนะคะ ทุกคนถ้าใครผิวเข้มกว่าแก่นหรือเป็น undertone ที่ออกแดงคืออันนี้แก่นก็ไม่แนะนำพูดตรงๆเลยนะคะเราลงให้ทุกคนดูนะคะ ซึ่งวันนี้แก่นจะใช้ลงแบบนิ้วมือกับฟองน้ำนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวอันนี้แก่นจะลงด้วยฟองน้ำก่อนนะคะ ทุกคนผิวแก่นนะคะ จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ายังไงอ่ะผิวผสมอ่ะก็คือจะมันช่วง T-zone นะคะ แต่จริงๆรู้สึกว่าผิวตัวเองค่อนข้างแห้งนะไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะคะ ทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะคือจะเห็นว่าแก่นเนี่ยก็จะมีรอยสิวนะคะ ทุกคนก็คือ เป็นการเทสรองพื้นได้ดีมากนะคะคือจริงๆอ่ะมันเป็นสิวผดไงแล้วเราอ่ะก็แบบไปบีบมันจนมันเนี่ยเป็นแผลขึ้นมาเป็นรอยขึ้นมาซึ่งไม่แนะนำอย่างมากเลยนะคะทุกคนอันนี้คือลงแล้วนะคะทุกคนส่วนด้านนี้ก็คือยังไม่มีการลงรองพื้นนะคะคือจะเห็นได้เลยว่ามันสว่างขึ้นแล้วมันก็เรียบเนียนขึ้นส่วนตรงหน้าผากคือก้มคือก้มมาให้ดูไม่ไม่ซูมแล้วกล้อง <laughs> ก็คือเนี่ยมันก็จะเห็นว่าแบบมีรอยอยู่ซึ่งมันไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นนะคะทุกคนก็เดี๋ยวอีกข้างนึงนะคะแก่นก็จะลงด้วยนิ้วมือแต่ในปกติที่แก่นใช้แล้วเนี่ยแก่นก็จะลงด้วยนิ้วมือเลยค่ะเพราะว่าเนื้อของเขาอ่ะมันไม่ได้หนามากนะคะเพราะฉะนั้นใช้นิ้วมือในการเกลี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าของเราดูรองพื้นที่หนาจนเกินไปอะไรเงี้ยก็ยังได้อยู่แล้วก็เหมือนการลงด้วยนิ้วมืออย่างเงี้ยทุกคนมันจะช่วยปกปิดได้ดีกว่าการใช้ฟองน้ำเนาะก็คือซึ่งมันก็คือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วใช่ไหมส่วนใต้ตาเราก็ใช้นิ้วมือ โอเคค่ะอันนี้นะคะเราก็ลงรองพื้นบนหน้าของเราและทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าหน้านะคะมันมีความเรียบเนียนขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็มีความแบบผ่องขึ้นมาเนาะมันก็เรียบเนียนได้แบบในระดับที่แบบเราพึงพอใจนะคะแต่ว่าในเรื่องของการปกปิดทุกคนจะเห็นได้เลยว่านี่มันไม่ได้ปกปิดรอยดำสักเท่าไหร่นะคะทุกคนเนี่ยนะคะมันก็ยังเห็นรอยสิวอยู่เนาะก็เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าให้มันแบบเออเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานะคะแล้วก็มาพูดกับทุกคนเนาะว่าจากที่เคยใช้แล้วเจ้ารองพื้นตัวเนี้ยเป็นอย่างไรบ้างคะ โอเค เราก็ไปแต่งหน้ามาแล้วเรียบร้อยส่วนผมก็ขี้เกียจทำก็มัดรวบๆไปนะคะ <laughs> ค่ะก็จากการที่ได้ลองใช้ทั้งในวันนี้นะคะแล้วก็จากที่เคยใช้ไปทำงานมานะคะก็พูดได้เลยว่ารองพื้นนะคะของ Sis ทู Sis ตัวนี้คือเขาช่วยทำให้ผิวดูเรียบเนียนขึ้นได้นะคะมันไม่ได้ปกปิดรอยจุดด่างดำได้ดีอะไรขนาดนั้นนะคะแต่มันช่วยอำพรางผิวให้ดูเนียนอย่างเงี้ยเออได้นะคะใครที่ผิวดีอยู่แล้วไม่ค่อยมีจุดด่างดำอะไรเท่าไหร่นะคะก็ใช้อันนี้ตัวเดียวคือจบเลยผิวเนียนสวยนะคะแต่ว่าถ้าใครอ้าวฉันมีจุดด่างดำแต่ฉันก็มีคอนซีลเลอร์นะคะก็ใช้คอนซีลเลอร์เพิ่มเติมจากตัวนี้ได้ก็อาจจะไม่จบในซองเดียวนะคะแล้วก็ส่วนความเออคุมมันใช่ไหมคือแก่นเป็นคนผิวที่ไม่ค่อยมันอยู่แล้วนะคะผิวก็เลยไม่ได้มีความมันมากนะคะแค่มีน้ำมันออกมานิดๆหน่อยๆไม่ได้เจอว่ามันทำให้ผิวแบบแห้งจังเลยอะไรอย่างนั้นก็ไม่เป็นนะคะก็รู้สึกที่อยู่แบบกลางๆผิวกลางๆนะคะทุกคนเออเรื่องความเป็นร่องเป็นคราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมีบ้างเล็กๆน้อยๆทุกคนให้เห็นเล็กๆน้อยๆขึ้นมาแบบนิดๆหน่อยๆวันนั้นขำเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีขึ้นมาให้เห็นบ้างว่าแบบเออมันมีตกร่องนะหนูอะไรอย่างเงี้ยเออก็รู้สึกว่าในราคา สี่สิบเก้า บาทนะคะมาในปริมาณสุทธิห้ากรัมนะคะแล้วก็ให้ผลอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกแบบว่าโอเคแล้วนะคะก็แนะนำมากๆเลยนะคะใครที่แบบอุ๊ยรองพื้นขวดละห้าหกร้อยเจ็ดแปดร้อยเก้าร้อยสิบร้อยอะไรของเราหมดหมดนะคะอยากหาอะไรเฮ้ยมาใช้ไปก่อนช่วงนี้เงินหมดอะไรเงี้ยก็ใช้อันนี้ก่อนได้นะคะทุกคนน้องๆนักศึกษานะคะอยากแต่งหน้าไปมหาลัยให้ผิวเนียนแต่ยังดูบางเบาเป็นธรรมชาตินะคะก็ ยังแนะนำตัวนี้อยู่เฮ้ยทุกคนคือมันดีจริงๆนะเนี่ยคือมองมองดูแล้วเออผิวมันก็ดีอยู่เด้อเออก็ถือว่าเป็นตัวที่แกะแนะนำนะคะถ้าใครที่อยากได้รองพื้นที่บางเบานะคะแต่ยังดูเรียบเนียนปกปิดไม่ได้แน่นมากก็ตัวนี้เลยนะคะทุกคนเป็น everyday look ได้เลยนะคะแนะนำทุกคนมากคือหาซื้อได้ที่เซเว่นเลยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะทุกคนโอเคเนาะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันก็ติดตามมาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะ